They're already here. The Elder Scrolls told of their return. Their defeat was merely a delay. Till the time after Oblivion opened, when the sons of Skyrim would spill their own blood. But no one wanted to believe. Believe they even existed. And when the truth finally dawns, it dawns in fire. But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่ได้อยากรู้ แต่เสือกที่จะอยากเล่น เพราะนี่คือ CheLIoos at Play Channel นะครับ เราจะนำเสนอทุกเรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่ได้อยากรู้ แต่ก็เสือกที่จะอยากเล่นหรืออยากทำเป็นกันนะครับ โอเค วันนี้พบกับผม Chev Chelioos นะครับ กับช่อง at Play Channel ก็วันนี้ผมมีของขวัญปีใหม่นะครับ มานำเสนอพวกพี่ๆน้องๆกันได้ไปหรรษากับวันหยุดยาวนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ตลอดเอ่อ ช่วงวันหยุดนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนเดิมครับ Modification Game Grand Theft Auto ไอ วี นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็วันนี้ผมมานำเสมอเอ่อมานำเสมอถุยแม่งตลกตั้งแต่ต้นคลิปอะ มานำเสนอเอ่อ Modification Game จี ที เอ ไอ วี หรือ จี ที เอ ภาค สี่ นะครับ เป็นในส่วนของ Mod The Elder Scrolls ไอ วี Skyrim โอเค หรือเรียกสั้นๆง่ายๆก็ Mod Fus ro Dah นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่ติดค้างนะครับ พวกเอ่อบรรดาน้องๆที่เป็น Subscriber ช่อง at Play Channel นะครับ ก็ติดค้างไว้หลายเดือนเลยนะครับ เอ่อ ก็คือในส่วนนี้ผมไปนั่งหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้ mod ตัวนี้มันน่าเล่นมากมากยิ่งขึ้นนะครับ จนโอเค มันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เอามานำเสนอเผยแพร่สู่พวกพี่ๆน้องๆนะครับ ให้ได้ไปหรรษาตลอดช่วงวันหยุดนี้นะครับ ก็คิดซะว่านี่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็ของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ จากที่คลิปนะครับ ขอบคุณ สองพัน Subscriber ได้ปล่อยออกไปเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ แล้วผมสัญญาว่าเดี๋ยวผมจะเอา mod Merry Christmas ไอ วี มานำเสนอ แต่คือ เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ เนื่องจากขนาดไฟล์ที่ที่จะใช้ในการลง mod มีขนาดมากเกินไปนะครับ ขนาด สี่ถึงห้า กิกเลยทีเดียว ผมก็เห็นว่ามันไม่สมควรที่มันจะเป็น modification ของเกมเกมเดียวนะครับ ก็เลยตัดในส่วนตรงนั้นออกไป โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไป request แล้วนะ mod Merry Christmas คงไม่มีจริงๆนะครับ เนื่องจากขนาดไฟล์ที่เยอะเกินไป แล้วก็เวลาในการอัดอัดคลิป เวลาในการทำคลิปไม่มีนะครับ ก็โอเค เอา The Elder Scrolls ไอ วี Skyrim ไปเล่นก่อนละกันนะครับ โอเค คิดซะว่านี่เป็นของขวัญ Happy New Year Happy New My Fucking Year นะครับ ของ at Play Channel ละกัน โอเค <coughs> มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับสำหรับใครที่มาเปิดคลิปตัวนี้ดูเป็นครั้งแรกก็พูดทุกคลิปพูดเสมอนะครับ ใครที่รู้แล้วว่าจะพูดอะไรก็ข้ามไปเลยนะครับ ก็คือในส่วนนี้แนะนำให้เป็นเกม จี ที เอ ไอ วี นะครับ patch เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ลง crack แล้วก็ลง Negative เอ่อ Trainer ติดเครื่องไว้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าใครหาตัวเกมไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ให้ไปย้อนดู playlist เก่าๆของผมได้ทำคลิปขอบคุณ หนึ่งพัน Subscribe กับ ลิงก์โหลดนะครับ ที่ไม่ได้เป็นผู้แนบเองหรอกนะครับ ก็ลองไปหาดูเก่าๆสำหรับใครที่ไม่สะดวกโหลดเป็น part ก็ลองไปหาของพี่เบลิเฟอร์นะครับ เขาสอนวิธีลงและแจกตัวเกมเป็น BitTorrent นะครับ เอาไว้ให้พวกคุณลองดาวน์โหลดกันนะครับ ก็โอเค ลองไปหาดูตามความสะดวกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโปรแกรม OpenIV หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งผมได้แนบตัว install นะครับ OpenIV หนึ่งจุดห้า Setup เข้าไปในตัว modification เกม Grand Theft Auto ทุกตัวนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้บนเครื่องไว้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น mod ไฟล์โฟลเดอร์นะครับ mod Skyrim ไอ วี นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไว้ให้ ด้านในนะครับจะมีไฟล์หลักๆที่เป็นหัวใจอยู่จริงๆ สามโฟลเดอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะแปะเพิ่มให้ก็คือตัว Setup OpenIV กับตัว Negative Trainer นะครับ ย้ำนะครับว่า mod ตัวนี้ต้องใช้ Negative Trainer นะครับ ก็โอเค ตามนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะเพิ่ม สองส่วนให้นะครับ โอเคเอ่ออันดับแรกนะครับก็ <coughs> เอ่อเข้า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 ขั้นตอนแล้วนะ โอเค อันดับแรกนะครับพวกคุณไปเปิดโปรแกรม OpenIV นะครับ ขึ้นมาปุ๊บถ้าสำหรับใครที่ลงติดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับ โปรแกรมมันจะให้เอ่อ register นะครับ ก็พิมพ์ชื่อของคุณลงไป แล้วก็ browse หา directory ที่คุณลงเกมเอาไว้นะครับ โปรแกรมมันจะทำการเช็คเอ่อเวอร์ชันเกมของคุณให้นะครับ ก็จำมาดีๆว่าคุณนะเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็โอเคจำไว้ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้พวกคุณเลือกตัวเกมที่ต้องการลง mod นะครับ ในส่วนตรงนี้คือมีแต่ภาคหลักนะครับ ก็คลิกอันกลางนะครับ แล้วก็รอโปรแกรมมาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ สูงๆนะครับแรมแรม เจ็ดแปด กิกก็ น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้แรมแค่สองกิกก็อาจจะช้านิดนึงนะครับโอเค พอมันขึ้นหน้าต่างนี้ก็แสดงว่าเข้าโปรแกรมสำเร็จนะครับโอเคเปิด Edit Mode รอเลยตอบ yes นะครับ ไปที่ไฟล์ mod นะครับที่ได้ทำการแนบไปให้นะครับโอเคเราไปที่อันดับแรกนะครับโฟลเดอร์ Skyrim Blade นะครับแล้วก็ Sound นะครับ ด้านในจะมีไฟล์อยู่สามตัวนะครับโอเค มาที่โปรแกรม OpenIV นะครับไปที่ Audio นะครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่โรงหนังนะทุย แล้วก็ไฟล์ resident dot R P F นะครับโอเค เสร็จแล้วให้กลับไปที่โฟลเดอร์นะครับเอาไฟล์ตัวเนี้ยนะครับมาลีใช่ปะ M E L E E อ่านว่าอะไรไม่รู้ นะครับมาลีปะมีลีช่างแม่งจะอ่านเฮียอะไรก็แล้วแต่มันเถอะโอเคลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาใส่โปรแกรม OpenIV นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวนี้เห็นไหมหน้าตาไอคอนมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยนั่นหมายความว่าคุณลงไฟล์เสียงแก้ไขทับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ ไม่ต้องการเล่น mod นี้ตลอดเวลาตลอดไปก็ให้ backup ไฟล์ตัวนี้ออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับโอเค เสร็จแล้วพอลงเสร็จแล้วไปที่ไฟล์แล้วเลือก Open Context นะครับเพื่อให้มันกลับมาหน้าหน้าต่างหลักนะครับ โอเคอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือไฟล์ดาบนะครับเข้าไปที่โมเดล ซี ดี image เอ่อ weapon dot img นะครับแล้วลากไฟล์เอ่อ w underscore knight นะครับเข้ามาแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็เช็คนิดนึงนะครับว่ามีดของเรามันเปลี่ยนเป็นเอ่อ ดาบนะครับใน Skyrim เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับโอเค Copy ชื่อไฟล์นะครับแล้วไปวางในช่อง Search บนโปรแกรม OpenIV ได้เลยแล้วลองดับเบิลคลิกไฟล์ตัวแรกดูนะครับโอเคเช็คโมเดลกันนิดนึงเออโอเคมันเปลี่ยนละอ่ะปิดไป นะครับโอเคลบไปอ่าแล้วไปที่ไฟล์ Open Context เหมือนเดิมนะครับโอเค กลับไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับไปที่ Skyrim Helmet นะครับต่อไปเราจะลง หมวกนะครับโอเคไปที่โมเดล ซี ดี Image นะครับแล้วก็ Player Pet นะครับเอาละ ลากไฟล์ทั้งสองตัวนี้เข้ามาใส่ OpenIV แค่นั้นแหละอ่ะต่อไปก็เช็คครับว่าไฟล์ Helmet ของเราได้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยังนะครับ Copy ชื่อมาวางในช่อง Search บนโปรแกรม OpenIV และดับเบิลคลิกดูนะครับ เอา scroll เมาส์นะครับเลื่อน scroll เมาส์ออกนะครับโอเคก็ในส่วนนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือหมวกนะครับในเกม Skyrim โอเคเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเออมีอะไรอีก เอาละโอเคปิดเอ่อ Edit Mode แล้วปิดโปรแกรม OpenIV ไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องใช้แล้วเสร็จแล้วนะครับมันจะเหลือ MainFile นะครับในโฟลเดอร์ MainFile ให้พวกคุณดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงย้ำและอธิบายอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็สังเกตโฟลเดอร์สองตัวนี้ <coughs> นี่ ดี แอล แอล สี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ กับ ดี แอล แอล สี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ถ้าของเกม จี ที เอ ของใครเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ให้ Copy แค่โฟลเดอร์พวกนี้นะครับ สองโฟลเดอร์นี้ไม่ต้องเอานะครับ Copy แค่พวกนี้นะครับ เนี่ย Copy นะครับ แล้วไปวางใน Directory ที่พวกคุณลงเกมเนี่ยได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสร้างโฟลเดอร์หรือ shortcut อะไรนะครับ โอเค วางไปได้เลยนะครับส่งนี้ผมลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ Windows มันก็ถามว่าจะลงทับไหมแค่นั้นแหละนะครับ โอเค ถ้าสำหรับใครที่เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดหก นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นิดนึง ถ้าพวกคุณนะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ให้มาเอาไฟล์ Script Hook อันเนี้ยในโฟลเดอร์ ดี แอล แอล สี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ ตัวนี้นะครับ ไปลงแทน สำหรับใครที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นะครับ หรือต่ำกว่านะครับเอ่อ หนึ่งจุดหก หรือสูงกว่านะครับ ให้มาเอาเอ่อโฟลเดอร์ไฟล์ตัวนี้แทนนะครับ รวมไปถึงภาคเอ่อ Episode for Liberty City หรือภาคเสริมนั่นเองนะครับ ให้มาเอาไฟล์ Script Hook ในโฟลเดอร์อันเนี้ยไปวางใน Directory ที่พวกคุณลงเกมแทนนะครับ ก็โอเคแค่นี้นะครับ ถ้าไม่รวมในส่วนของ Negative Trainer ที่จะแปะให้นะครับ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่มี Negative Trainer ก็ลงซะย้ำนะครับว่าต้องใช้ Negative Trainer ในการเล่น mod ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็โอเค รายละเอียดวิธีการลงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในตัว gameplay นะครับ ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ว่าเราจะเป็นนักรบในเกม The Elder Scrolls ไอ วี Skyrim ได้มากน้อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามฝั่งนู้นนะครับอุไป โอเค ไป
Let's so fucking go.
โอเคครับ ตอนนี้ผมพาคุณนะครับ เข้ามาอยู่ในตัว gameplay เกม Grand Theft Auto ไอ วี Mod The The Elder Scrolls ไอ วี Skyrim นะครับ โอเค อยู่คุณ Niko Bellic นะครับ ไปร่ำเรียนวิชาเป่ามังกรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียด gameplay สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ว่าเราจะเป็นนักรบนะครับในนักรบมังกรนะครับ ได้ดีแค่ไหน โอเค ส่วนตัวไม่เคยเล่นเกม Skyrim เลยนะ ถ้าพูดอะไรที่มันผิดคอนเซปต์เกม Skyrim ไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเครายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ให้พวกคุณเปิดตัว Negative Trainer ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ โดยการกด เอฟ สาม นะครับ โอเค ผมจะอธิบายวิธีการใช้ Negative Trainer นะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูซะนะ โอเคเอ่อ Negative Trainer นะครับ มันจะมีวิธีการบังคับโดยการใช้ปุ่ม numpad บนคีย์บอร์ด ปุ่มตัวเลขอะนะครับ บนคีย์บอร์ด ก็คือกด สอง เพื่อเลื่อนลง กด แปด เพื่อเลื่อนขึ้น กด สี่ เพื่อเลื่อนซ้าย กด หก เพื่อเลื่อนขวา กด ห้า ตกลง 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 ถุย กด ห้า ตกลง กด หก เอ่อ กด ศูนย์ เพื่อ back กลับนะครับ โอเค ให้พวกคุณนะครับ เอ่อ มาเลือกที่โมเดล spawning ก่อนเลยนะครับ แล้วกด ห้า เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำสั่งเมนู spawning ขึ้นมานะครับ อันอันอันนี้เริ่มสอน mod อีกทีหนึ่งแล้วนะ โอเค กลับมาดูนะ กลับมาดู เออ เดี๋ยวแม่งจะเม้นถามว่า เฮ้ยพี่ใส่หมวกอย่างพี่ถือดาบอย่างพี่ยังไงวะ โอเค ถ้าเกิดมึงถามกูแสดงว่ามึงดูคลิปกูไม่จบ กูจะโกรธมึงมากเลยนะครับ โอเค เอาละให้ไปเลือกคำสั่งนะครับ อันล่างสุดเลยนะครับ close menu นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ แล้วกด ห้า ตกลงเข้าไป มันจะมีคำสั่ง head upper lower special หนึ่ง hand feet อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือรายละเอียดการเปลี่ยนนะครับ เสื้อผ้าของตัวคุณ Niko Bellic นะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่ขอลงลงรายละเอียดในส่วนนี้แล้วกันนะครับ ให้พวกคุณเลื่อนมาที่เมนู สอง เนี่ย special สอง นะครับใต้คำสั่ง hair นะครับ และให้คุณกดปุ่ม สี่ นะครับ บนคีย์บอร์ดไอ้บนบนปุ่ม numpad นะเออเพื่อใช้คำสั่งในการเลือกนะครับเนี่ยเราก็จะใส่หมวก Skyrim เป็นที่เรียบร้อยนะครับแหม อีกอันนึงอ๋ออีกอันนึงเป็นไอโม่งนะครับนี่เราก็จะใส่หมวก Skyrim เรียบร้อยนะครับ ก็คือเลือกคำสั่งประมาณนี้นะครับ แหมโอเคเสร็จแล้วก็ให้คุณกดศูนย์นะครับ ออกไปได้เลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ให้มาเลือกที่คำสั่ง Weapon นะครับ อีกครั้งหนึ่ง กด ห้า เข้าไปนะครับ แล้วเลือกเป็น night หรือ need need ดิ night มันกลางคืนมันอัศวินไม่ใช่เหรอวะ เออ need นะครับ เพื่ออใช้ดาบนะครับ นี่ตามนี้ โอเค เอาละต่อทีนี้เราก็จะได้หมวกกับดาบที่เป็นธีม Skyrim เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็ปิด Negative Trainer ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคำสั่งในการเปิด mod Fus ro Dah นะครับ ก็คือ เอฟ ห้า นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยน hotkey มาเป็นที่เรียบร้อยของเดิมมันเป็น เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ มันใช้เปิดปิด Negative Trainer ผมก็กลัวมันจะซ้ำกันนะครับ ก็เลยใช้เป็น เอฟ ห้า นะครับ ให้พวกคุณกด เอฟ ห้า นะครับ มันจะมีคำสั่งไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นวะเฮ้ย นี่มันจะมีคำสั่ง Fus ro Dah enable นะครับ ซึ่งในส่วนของปุ่ม เอฟ ห้า นะมันจะก็จะไปซ้อนกับ keyword นะครับ ของตัว Negative Trainer ในการเสกเงินขึ้นมาแสนหนึ่งเห็นไหมตอนนี้ผมมีเจ็ดแสนแล้วนะครับ ถ้าชีวิตจริงแม่งกด เอฟ ห้า แล้วมีเงินเป็นแสนนี่ เอ่อผมคงขับ Ferrari แล้วล่ะ คงไม่มานั่งนั่งทำคลิปหรือแล้วล่ะนะครับ โอเคปะเราไปใช้ mod Fus ro Dah กันเลยดีกว่านะครับ โอเค อยากให้ชีวิตจริงแม่งเสกเงินอย่างนี้ได้จังเลยอ่ะ <laughs> ปีใหม่แล้วอ่ะ แม่งยังไม่มีอะไรพัฒนาเลย <laughs> หวังว่าปีหน้า Subscriber ผมจะช่องเอ้ยช่องผมจะเยอะขึ้นนะ เป็นความหวังลมๆแรงๆ <laughs> ถุยไม่เดี๋ยวมานั่งดราม่าอะไรในคลิปเนี่ย เย้ย โอเค เรามาลองใช้ดาบกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือให้พวกคุณ เลือกใครก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นผู้หญิงนะครับ เก่งกับหมากล้ากับเด็ก โดยเฉพาะฟันผู้หญิงฟันละทิ้ง <laughs> เป็นอะไรที่ถนัดมาก ให้พวกคุณลองฟันดูนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ เนี่ย เสียงในการฟันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนความแรงอะไรก็เพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้พวกคุณก็ลองไปนี่เองแล้วกันนะครับวายโดนจับ เออโอเค กูยอมแล้ว โดนจับเลยชิบหาย เวรกรรมโอเคใครมีเงินมาประกันตัวกูด้วยนะ โดนจับสักงั้นน่ะแม่งยึดหมวกกูไปปะเนี่ย ข้อหาละเอ่อโดนข้อหาล่าเริง ล่าเริงยามใส่หมวก <laughs> โอเคมาเกิดไหนวะเนี่ย <laughs> มาเกิดที่ไหนวะเนี่ยโอเค แม่งเสียเวลากูเลยเฮียต้องมานั่งเปิด Negative Trainer เสกอาวุธมาอีกรอบ <laughs> เวรกรรมโอเค เป็นการทวนให้เลยแล้วกันนะครับเสกมีดขึ้นมานะครับแล้วก็ เลือกนะครับคำสั่งเอ่อ Model Spawning Close Menu นะครับ Special สอง ปรับให้เป็นอันที่สามนะครับโอเคประมาณนี้ใครจะไม่ไม่ใช้ไม่ใส่แบบนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ดิ เอออยากเล่นทั้งทีก็อยากให้มันนะครบๆหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองเฉือนคนให้ดูอีกทีเนี่ยแม่บ้านแก่ๆเนี่ยกูถนัดนักเอางี้ก็ได้ เตะปากเอาเฮ้ยเตะปากทำไมล่ะ เออเออเออเอาสิมาสู้ว่าสู้ว่ามึงสู้ว่ามึง จิ้มแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยมึงหมวกแดงอ่ะ มึงหมวกแดงอ่ะมานี่ มานี่ ฟันแม่งเลยโอเคขัดขามันขัดขามันแล้วก็ นี่เนี่ยจิ้มแม่งเลย จิ้มแม่งเลย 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 จิ้มแม่งตาย <laughs> โอ้ยเศษเงินแค่นี้กูไม่เอาของมึงหรอกนะครับโอเคมีรถพยาบาลมาแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้ฟัดโลด้านะครับในการฟัดโลด้ารถพยาบาลให้ไปไกลๆหูตาเราเราใช้ฟัดโลด้าในการกดปุ่ม E ค้าง มันจะมีเกจพลังแดงๆขึ้นมานะครับพอใจตรงไหนปล่อย แหมนี่ก็คือผลของการฝัดโลด้านะครับประมาณนี้นะครับขีดยิ่งกว้างเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้ฝัดโลด้าได้แรงขึ้นเท่านั้น แอบประมาณนี้นะครับฝัดโลด้าได้กระจุยโอ้โหตายเลยนะครับ เอ้ายังไม่ตาย เฮ้ยมึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอจิ้มแม่งเลยจิ้มจิ้มแม่งเลยจิ้มแม่งเลยจิ้มแม่งเลย อะไรของคุณครับอะไรของคุณ ห้าวเหรออันเอาเอาโค้ดไลน์กูจิ้มแม่งเลยจิ้มแม่งเลย เฮ้ยมันต่อยกูอ่ะโอ้ยมันต่อยเราอ่ะจิ้มแม่งเลยนี่เนี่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 ยเฮ้ยตายเลยอะไรวะ แม่งไปนอนตายไกลๆกูได้ไหมเนี่ยฮะเกะกามาก หมอบหมอบยังไงวะอ๋อหมอบ ไป ไปตายไกลๆ <laughs> สะใจชิบหาย โอเคเราอยู่บนรถเราก็ฝัดโลด้าได้นะครับเนี่ยเวลาขึ้นรถเวลาขึ้นฮออะไรพวกนี้เราก็ฝัดโลด้าได้ เนี่ยสะใจดีสะใจดีนะครับ ผมนั่งหา mod ที่มันแบบเออขี่พวก มังกรเสกมังกรอะไรพวกนี้ไม่เจอว่ะนะครับเจอแต่แบบที่มันเป็นแบบ เป็ดบอดี้การ์ดโอ้โหเฮียนั่นกระเด็นไกลมากอะ น่าสงสารวะโอเคกูขอโทษด้วยแล้วกันโอ้โหน้ำพุ โอเค รายละเอียด mod ไม่มีอะไรเลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าโอเคเดี๋ยวอากาศอากาศมันร้อนนะครับไปยืนใกล้อ้าวเฮียจะมายืนอาบน้ำซะหน่อยแม่งหมด <laughs> เวนโอเครายละเอียด mod ก็คงจะมีเพียงประมาณนี้นะครับหวังว่า mod อ่า The Elder Scrolls อ่า ไอ วี The Elder Scrolls ไอ วี Skyrim นะครับก็หวังว่าจะทำให้พวกคุณนะครับพี่ๆน้องๆหรรษาได้กันในช่วงหยุดยาวนะครับ Merry Christmas and Happy Fucking New Year นะครับโอเคก็รายละเอียด mod มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายคุณนิโก้นะครับนักรบมังกรนะครับไว้เท่านี้นะครับโอเค เอาละในส่วนตรงนี้ Modification ตัวนี้ก็คงเป็น mod สุดท้าย ของปี สองพันสิบสาม นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเจอกันปีหน้านะครับแม่งรู้สึกพูดเหมือนยาวไกลมากเลยอีกไม่กี่วันก็จะปีหน้าแล้วเนี่ยนะครับโอเคไงเจอกันปี สองพันสิบสี่ นะครับฝากกดไลค์ฝาก Subscribe เอ่อช่อง at Play Channel นะครับแล้วก็ฝากคลิปนะครับในการ cast เกมของช่อง at Play Channel กันไว้ด้วยนะครับก็โอเคเผื่อ mod จี ที เอ มันจะตันในวันวันหนึ่งนะครับก็โอเคฝากในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> โอเคเท่านั้นแหละนะครับกดไลค์เอ่อกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันเยอะๆนะครับโอเคเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำสิ่งสิ่งนี้ต่อไปเพื่อพวกคุณนะครับโอเคฝากเท่านี้นะครับเจอกันปีหน้าโอเค เอ่อ Happy New Year ถูกใจกดไลค์ Subscribe ด้วยอย่าลืมโอเคบาย